เรื่องอะไร นะ ไม่ตอบมาตามตัวหนังสือไม่ได้นะมัน ไม่ใช่ปัญญานะมันความจำทั้งหมด แล้วเป็นอัตตสัญญาด้วยเป็นตัวตนด้วยที่จำมาตาม ความหมายนั้นๆน่ะ ตามตัวหนังสือตามพยัญชนะนั้นๆน่ะ มันไม่ใช่อันนั้นนะแต่เขาต้องใช้ตัวหนังสือ เพราะว่าตอนที่พระพุทธองค์ตรัสรู้เนี่ยไม่สามารถไปยืนติด กันกับพระเจ้าสุโธทนะแล้วให้มันไหลให้ความรู้ที่ตรัสรู้ไหลเข้าหาพ่อได้ มันต้องส่งผ่านทางตัวภาษาทางกิริยาวาจาทาง กายทางอะไรของพระเจ้าเนี่ย นะ ให้พระเจ้าสุโธทนะเนี่ยได้รับทราบเข้าไปแต่นั้นเรียกว่าเข้าใจนะ เข้าใจจนเกิดปัญญาขึ้นเนี่ยอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยคือต้องผ่านเนี่ยอันนี้ผ่านภาษาพยัญชนะเนี่ย มันจะต้องเกิดสติและปัญญาเนี่ย คือเราจะต้องรู้ เราจะรู้เรื่องอะไรต้องรู้ไอ้ตัวนั้นก่อนอย่างละขันธ์ห้าเนี่ยเรารู้ขันธ์ห้าคืออะไรก่อน แล้วคำว่าละคำว่าละเนี่ยคืออะไรยังไง ก็หมายความว่ารู้นะรู้ความจริงของธรรมอันเนี้ย ที่มันกำลังปรากฏเนี่ย ที่ขันธ์ทั้งห้ารูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เนี่ย ความปรากฏเกิดทางรูปเนี่ยรูปเจ็ดรูปเรารู้ได้ไหม ถ้ารู้ไม่ได้มันจะเอาอะไรไปละล่ะไอ้ตัวรู้นั่นแหละคือตัวละ อ๋ออันนี้เกิดอ๋ออันนี้แข็งอันนี้อ่อนอันนี้ไหวอันนี้ตึง อ๋ออันนี้สี อ๋ออันนี้เสียงอันนี้ กลิ่นอันนี้รส เห็นไหม มันปึ๊บเดียวอ่ะเห็นไหมพอเรา สมมติว่าเรากินส้มตำเข้าไปในปากเรากี่รสล่ะ เปรี้ยวหวานมันเผ็ดอร่อยอร่อยอะไรต่างแซ่บ มันนัวอะไรออกมาเนี่ยมันไม่อันเดียวเห็นไหมมันมากมายเลยเนี่ยเห็นไหม นั่นแหละตัวจิตมันเกิดอ่ะ ตัวจิตมันเกิดที่รู้รสอันนั้นอ่ะ นะเรียกว่ารักษา นะ รักษาทะ นะ ตัวรักษาจิตนั่นนะ เกิดที่นั่นอ่ะ รสนะ เกิดที่ลิ้นนะ ชิวหาภาษาทะนะชิวหาภาษาทะตัวภาษาทะเนี่ยคือตัวภาษาทะเนี่ยตัวกรรมเป็นตัวเป็นปัจจัยให้เกิด เมื่อมีปัจจัยมันถึงเกิดนะ มันเอาอาหารเข้าไปมันถึงเกิด ถ้าไม่เอาอะไรเข้าไปมันก็ไม่เกิดอ่ะเห็นไหม มันเกิดตามเหตุปัจจัยอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นมาคือเห็นไหมมันเกิดขึ้นมากมายเลยนั่นเรียกว่าขันธ์ ขันธ์คือหยาบละเอียดหยาบละเอียดใกล้ไกลอดีตอนาคตปัจจุบัน นอกและในเนี่ยนิยามะคือการจำกัดความของขันธ์น่ะ มันไม่ใช่ที่ไปจะแปลความหมายตามตัวหนังสือแล้วแปลกันนะ รูปขันธ์คืออย่างนี้คือกายอย่างเงี้ย อ๋อแล้ว